สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับผม ในช่องตามบีมมานะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตามบีมมาครับผม หากรับชมและชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องตามบีมมาด้วยนะครับ ในช่องตามบีมมานะครับ มีคลิปอื่นๆ อีกมากมายหลายเมนูหลายอย่างเลยนะครับผม สามารถเข้าไปรับชมในช่องได้เลยครับผม วันนี้นะครับ แสงมันก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับผม เป็นตอนเย็นนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูวิธีทำคั่วไข่ไก่นะครับผม คั่วไข่ไก่ใส่ใบเล็บครุฑนะครับผม เดี๋ยวตามไปชมกันครับผม ทำพันพรือก็แม่วันนี้ ทำอะไรก็
คั่วไข่ไก่
คั่วพันพรือ
คั่วใส่ใบเล็บครุฑนี่
เล็บครุฑเก็บมาแล้ว เก็บมาจากหลังบ้านมา
เก็บมาแต่หลังบ้าน
แลที นี่นะครับ
เคยเห็นมั่งใบเล็บ
ใบเล็บครุฑนะครับ ใครรู้จักบ้างนะครับ อันนี้แห้งเดียวกับที่เขาพาไปทอดกุ้งกันนะ ทอดมันกุ้งนะ
ทอดมันกุ้ง
นี่นะครับ ที่เขาใช้ในทอดมันกุ้งนะครับผม
นี่หลังบ้าน
หลังบ้านนะครับ เครื่องปรุงเนี่ยแม่ก็เตรียมมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปดูเครื่องปรุงกันนะครับผม
มีลูก
มาดูเครื่องปรุงกันครับผม ไข่ไก่นะครับ สี่ฟองนะครับ ตะไคร้นะครับผม พริกสดนะครับ แล้วก็หอมแดง กระเทียม ขมิ้นนะครับ กะปิ เกลือครับผม เริ่มจนเลยนะครับผม มาแกงไข่ไก่ครับผมวันนี้นะครับ
<laughs>
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการตำพริกแกงกันนะครับผม ตำพริกแกงคั่วนะครับผม
ไม่ใช่ว่า
อ๋อ บอกอีกทีแม่ ในเครื่องนี้มีอะไรมั่ง
มีเหมือนเดิม มีโหระเพ็ด หัวหอม หัวเทียม ไข่ ขมิ้น
มีพริก หอมแดง
ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ ไอ้
อ๋อ
พริกดำไม่ต้องใส่ก็ได้
มีพริกนะครับ พริกสดนะครับ แล้วก็หอมแดง กระเทียมนะครับผม ขมิ้น ตะไคร้นะครับ เกลือนะครับผม แล้วก็ตามปิดท้ายด้วยกะปิครับผม
ใส่เกลือไปนิดนึง
เดี๋ยวข้ามไปชมตอนตำกันเลยครับ ละเอียดแล้วเติมกะปิไปนิดนึงนะครับผมแล้วก็โขลกให้เป็นเนื้อเดียวกันครับผม เหมือนเดิมนะครับผม แต่เครื่องแกงตัวนี้มันไม่มีพริกไทยนะครับผม หรือก็ไม่ใช่ไหมพริกไทยนี่
มันร้อนแกงไข่ไก่ไม่จำเป็นต้องเผ็ด
อ๋อแกงมันไม่จำเป็นต้องเผ็ดร้อนนะครับไม่จำเป็นต้องพึ่งความเผ็ดร้อนจากพริกไทยนะครับผมอ๋อ เคล็ดลับนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวก็ไปชมตอนคั่วกันดีกว่านะครับผม เครื่องแกงก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปนะครับเด็ดใบเล็บครุฑนะครับผม
เด็ดเอามาคว้าน
เด็ดและอ๋อตรงนั้นทีเลย อ๋อเด็ดแล้วต้องหั่นอีกหนึ่งทีนะครับเอาทางก้านแบบนี้เลย
มาอะไรเดี๋ยวไม่เอาคว้าน
อ๋อเอาแบบทั้งก้านแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวก็ต้องหั่นอีกทีนะครับผม แล้วก็ มา เจียวไข่นะครับผม เด็ดแล้วก็แม่นำนี้ไปหั่นนะเดี๋ยวผมจะมาเจียวไข่นะครับ
คั่วนี่ต้องคั่วได้น้ำมันหรือบี
ไม่รู้เหมือนกัน
คั่วน้ำเปล่าเลยไหมคั่วทุกที
ก็คั่วเหมือนในคั่วทุกทีก็ได้
เอาตุ้มกันนี่
อ๋อส่วนนี้ไม่เอา อ๋อหั่นเป็นเล็กๆแบบนี้เลยครับผม หั่นแบบนี้เลยครับ ใส่มันเลย
น่าว่าใจมั้ย
มัน เป็นเปลือยเองก็ต้องใส่ใบมะกรูดในคั่วไข่ไก่นี่
เข้าใจมันหอม
ใส่เพิ่มความหอมนะครับผม
อะไรหอมเรากวนกันมันหอม
มันมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมจะใช้ใบเล็บครุฑประมาณนี้นะครับ แล้วก็เตรียมไข่ไก่นะครับผม วันนี้คิดดูแล้วนะครับน่าจะทำสูตรดัดแปลงนะครับผมเพราะว่าปกตินะครับแม่จะคั่วโดยใช้น้ำเปล่านะครับ วันนี้จะลองใช้น้ำมันด้วยนะครับน้ำมันเอามาคั่วเครื่องนะครับเพื่อความหอมความมันนะครับผม อันนี้ก็เจียวไข่ไปเลยนะครับผม4 ฟองนะครับผมวันนี้ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวคุณผู้ชมนะครับไปดูตอนคั่วกันเลยดีกว่าครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับผม โอเคครับผมประมาณนี้ครับ หนึ่ง นำเครื่องแกงลงไปผัดก่อนนะครับผม
ผัดอะไร ผัดแต่อย่างนั้น
อันนี้สูตรใหม่นะครับผม ยอมรับเลยว่าสูตรใหม่นะครับเพราะปกติจะใช้น้ำเปล่าแทนน้ำมันครับผม
เดี๋ยวใส่น้ำเปล่าสักนิดก็ได้
แต่ดูท่าแล้วน่าจะเข้าท่ากว่านะครับผม กลิ่นหอมมาแล้วครับ มันมีกลิ่นหอมกว่าใช้น้ำเปล่านะครับผม อ่ะคั่วเครื่องประมาณนี้ครับผม เติมไข่ไก่ลงไปเลยครับผม ไข่ไก่ของเรา4 ฟองนะครับ ต้องรีบคนเลยนะครับผมเพราะเดี๋ยวมันจะเป็นไข่เจียวนะครับผม เดี๋ยวไข่ไก่มันจะเป็นก้อนนะครับคลุกคลิกคลุกคลิกนะครับผม
ใส่ปักไปเลย
แล้วก็ตามด้วยเด็ด อ่ะแล้วก็ตามด้วยใบเล็บครุฑนะครับผม
เดี๋ยวก็จะเป็นโคน
อย่าให้ไข่ไก่มันเป็นก้อนนะครับผม
เติมน้ำก่อนนิดนึง
เติมน้ำนิดนึงครับผม ผัดให้น้ำแห้งนะครับผม
ให้ไข่เตะกันดี
ให้ไข่ไก่ แบบ แข็งๆเลยนะครับผม
เตะจ่ายกระจาย
ให้กระจายกันนะครับประมาณนั้นครับผม <laughs> ใครเคยกินบ้างครับผม เมนูสิ้นเดือนนะครับผม ของใครหลายๆคนนะครับแต่นี้บ้านผมอยากกินเป็นพิเศษนะครับวันนี้ครับผม สำหรับท่านที่อยู่หออยู่คอนโดนะครับลองเอาไปทำตามดูครับผม บางทีเบื่อไข่เจียวไข่ดาวไข่ต้มนะครับลองเอาไปทำแบบนี้ดูครับผม อร่อยไม่ผิดหวังครับ ได้แล้วครับผมยกลงมาเลยครับคั่วไข่ไก่ใบเล็บครุฑนะครับผม มาครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีกล้องด้วยนะครับผม สวัสดีกล้องด้วยนะครับวันนี้นะครับมี คั่วไข่ไก่นะครับผมคั่วไข่ไก่ใบเล็บครุฑนะครับผมแล้วก็มี ยำปลาจิ้งจั้งกับมะม่วงครับผม เมนูแบบ น่าจะเงินเริ่มหมดครับผม น่าจะมีเงินเริ่มหมดนะครับผมกินคั่วไข่ไก่ครับผม ทุกคนกินข้าวหมดแล้วนะครับวันนี้เหลือแค่ผมนะครับผม ใครเคยกินบ้างครับผมคั่วไข่ไก่นี่ สุดยอดมากครับผม ใช้ได้ครับผมคั่วไข่ไก่ ก็อร่อยกว่าไข่เจียวกับไข่ดาวครับ
กินได้แล้ว
ลองยำปลาจิ้งจั้งบ้างครับผม ปลาจิ้งจั้งอันนี้วิธีทำนะครับผมถ่ายให้ชมในคลิปช็อตคลิปสั้นช่องตามบีมมาเลยนะครับสำหรับใครที่อยากทำตามนะครับก็ไปชมได้ครับผม คลิปสั้นช่องตามบีมมานะครับ นี่ไม่ได้เกิดติดกันนะ
ไม่เปิดติด ยำซึ่งต้องกินทันทีก็ยำแบบเนี้ย อะไร
ยำแล้วก็ต้องกินให้หมดนะครับกินเลยนะครับผม
มันไม่จืด
มันจะได้ไม่จืดครับผม
อืม กินได้ไหม
ง่ายดี คั่วไข่ไก่ครับผม
คั่วกันนี้กับคั่วกับไปด้วยได้ด้วยว่า
คั่วเลย
คั่วกับน้ำกับคั่วกับมัน ไอ้นี่ด้วยว่าหน้าหวานหน้าหอม
อันนี้ห้อง
หอมอยู่
ปกติไอ้มันสามารถคั่วกับน้ำเปล่าก็ได้ครับผมหรือว่าน้ำมันก็ได้นะครับวันนี้ลองคั่วเครื่องกับน้ำมันนะครับผม ก็ปรากฏว่าอร่อยกว่าครับผม
ทอดไข่เจียวไอ้ทอดเครื่องก่อน มันคั่วปลาปองมัน เออยังไม่ได้คั่วปลาปองถี่นะแต่ต้องคั่วปลาปอง
นำเครื่องไปผัดก่อนนะครับ ผัดกับน้ำมันก่อนนะครับผมผัดน้ำมันให้เครื่องหอมก่อนนะครับผมถึงจะค่อยใส่ไข่ไปนะครับ
อืม
พอใส่ไข่แล้วก็ต้องใส่ใบเล็บครุฑนะครับเพราะว่า ถ้ามาใส่ใบเล็บครุฑนะครับไข่มันจะไม่เป็นก้อนแบบนี้ครับมันจะแบบเป็นแผ่นเหมือนไข่เจียวครับผม
อืม
ต้องใส่ใบเล็บครุฑเข้าไปครับผม
เออแบบขูดแบบขูดแล้วมันแตก
ให้ไข่มันแตกตัวเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้นะครับเหมือนกับหมูสับครับผม
อืม กินได้กินอร่อยไอ้นี่ยำกินเล่นเป็นของกินเล่น
อร่อยครับกินเล่นนะเปรี้ยวๆนะครับ
เล่นเปรี้ยว
เปรี้ยวๆเค็มๆ ถ้าผมมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ หาปลานะครับพายเรือหาปลานะครับ ไอ้มันจะน่าดูไหมครับช่องตามบีมมานะครับถ้าใครอยากเห็น คลิปแนวๆนั้นนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม จะได้ทำคลิปหลายๆแนวนะครับผม
ๆซื้อเรือมาแล้ว
วันนี้เป็น ที่มาถ่ายคลิปย้ายกลับไปเอาเรือมาครับผม
ไปซื้อเรือ อย่าลืมคิดตั้นเลยแหละ
พอดีมีคนขายเรือมานะครับผมก็เลยไปเอามานะครับเพื่อที่จะได้ทำคลิปด้วยนะครับผม อาจจะทำคลิปพายเรือเก็บผักบุ้งทำคลิปพายเรือดักทอดแหพายเรือหาปลาพายเรือดักอวนดักไข่นะครับผม
แน่ๆวันนี้ไปซื้อเรือมาเลย
ถ้าใครอยากเห็นนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม น่าจะมีคลิปแนวๆนั้นเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม ช่องตามบีมมามีแค่คลิปแนวทำอาหารนะครับ ทำคลิปหลายๆแนวมันก็ดีกว่าครับผม จะได้มีผู้ชมแบบ หลายๆกลุ่มนะครับ
หาปลาไปตัวได้หาปลาเดี๋ยวจ้า มีเรือ ไปเก็บผักกับเรือ
มีเรือแล้วนะครับเดี๋ยวจะแบบ ไปหาปลาเสร็จแล้วมาทำอาหารให้ชมนะครับผม จะได้เป็นคลิปยาวๆนั่งดูเพลินๆครับผม หาปลาแล้วพามาทำอาหารพามาทำอะไรแบบนี้ครับผม เข้าช่วงหน้าฝนแล้วด้วยครับผม ปลาน่าจะเยอะอยู่ครับผม
อืม ถ้ามีเรือเดียวได้ลงโขลง
เดี๋ยวได้เห็นคลิปแน่นอนครับผม ถ้าเห็นคลิปช่องตามบีมมานะครับหาปลาทางเรือแน่นอนครับผม แต่อาจจะต้องรอให้ฝนตกเยอะกว่านี้นิดนึงครับผม ปลามันจะได้เยอะๆนะครับผม ช่วงนี้ปลามันก็ไม่ค่อยเยอะนะครับมันมี ชาวบ้านคนอื่นเขาก็หากินกันนะครับผม แต่ถ้าฝนตกปลาน่าจะเยอะขึ้นมาน่าจะวางไข่ครับผม
บ้านเราอยู่แกซ่าไม่ได้แกโขลง ถ้าแกโขลงมันได้5 ตัว
จริงๆแล้วบ้านผมก็ไม่ได้อยู่ใกล้คลองนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ถือว่าไกลมากนะครับแต่จะหาตามแหล่งธรรมชาติแหล่งอะไรแบบนี้ครับผม ถ้ามีโอกาสนะครับผมได้ลงคลองนะครับไปทำคลิปให้คุณผู้ชมดูครับผม
โอ้ยก็จบไหมหาปลา
สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามกด See First กดกระดิ่งให้ช่องตามบีมมาด้วยนะครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม